ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
ดึงหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามดึงโอ้ดึงยิงยิงมาไม่ได้ยิงครับเจ้าบอลโอ้โห
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
โอ้โหกูให้มึงยิงไม่ยิง เอาตัวกันเตะให้ตะบอลตะบอลได้ไหมครับตะบอลตะบอลตะบอลโอ้
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
ทุบโต๊ะทุบโต๊ะ เอาละครับบอล
มันกับบุ๊บเลย คือรอบรองชนะเลิศครับเอากัปตันทีมครับมาถ่ายรูปแอคสาวกันดีกว่าเรานี่ตึงไว้ขอให้ตึงไว้ก่อน
เปิดมาอย่างนี้เจ้าเจ้าอูครับเจ้าอูยิง แล้วก็จับบอลแล้วก็เรียบโอ้เรียบโอ้โห เหลือจะเชื่อ
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
ใครเห็นก็ว่าเข้าไปเคฟซียิงแล้วก็โอ้ประตูเคฟซียิงแล้วก็โอ้ประตูต้องเซฟโอ้โห เบอร์หกสิบเก้าอาราบอยจังหวะนี้ชิมให้เจ้าคิวเจ้าคิวแปดแล้วกันโอ้โหกันโอ้โห เลี้ยงเข้ามาแดงกันแล้วลองยิงแล้วกันแล้วลองยิงแล้วก็โอ้โห เคฟซีลองซัดเต็มคอจังหวะนี้แล้วก็คอจังหวะนี้แล้วก็โอ้โห
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
เหลือจะเชื่อโอ้โหประตู
นี่คือฟุตบอลคู่ปิดงานครับแฟนผู้ชมครับปรบมือต้อนรับนักกีฬาคู่ชิงชนะเลิศด้วยครับในเสื้อสีเหลืองครับวัยรุ่นหมู่สี่ครับทางด้านของทีมงานของสแตมสปอร์ตครับที่พวกเขาครับที่จะเจอกันทางด้านของทีมงาน ภูมิพัฒน์เอฟซี ให้มาตรงกลางนี่ครับน้องของเขาครับพบตรงนี้เบ้าขวาเพื่อ
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
เหลือแต่มาอย่างเดียวครับมาพบก็ไม่ได้เฮ้ย โอ้ยเกือบต้องการไหนลองที่จะได้เปิดถัดไหนขึ้นมาก็ต้องกลางครับโอเคสวยๆเลย นี่ครับไปฝั่งเขาเขาออกบอลยากครับเขาก็อาจจะช้าหน่อยหามาก่อนแหวทางซ้ายโอ้โหงามไส้จับตัวนี้มาหน้าประตูมาแล้วจ้าโอ้โห นี่พอจับจังหวะนี้มาครับพนาชัยก็ถึงแล้วครับพุทธประตู
ผู้รักษาประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย
โอ้นี่พวกเขายังไม่ได้เงื้อยิงครับ โอ้นี่พอจับบอลมาปลิ้นยาวไปหน่อยครับ เอาแล้วครับจังหวะบอลครับเติมแต่ซ้ายบอล ยิงไกลมาเลยตรงนี้มาฝ่าโอ้ยเอาชิบหายแล้วกูหน้าประตูงานเข้างานเข้าโอ้โห โอ้ไม่ได้ก็จังหวะนี้ครับอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรยิงบล็อกผมไม่ได้ทำอะไรยิงหน้าประตูผมยิงหน้าประตูตรงนี้มาครับว้านี่จังหวะนี้มายังไม่ถึงกับตรงกลางครับเป็นบอลจะได้เล็กขึ้นมาครับโอ้โหนี่เกือบไปแล้วครับลุยต่อข้างในลงจะเปิดตัดเส้นหลังโอเคงามไส้งามไส้โอ้โห ตุ้มโอ้โห ตุ้ม ตุ้มเข้าไป ตุ้มเอาโอ้ย โอ้โหนี่ไอเสาบัดซบครับโอ้นี่กำลังใจของเพื่อนครับโอเค ตูมไม่มา